กระทง ฝันเห็นกระทงในงานลอยกระทง มีเทียนจุดสว่างไสวตามประเพณีลอยกระทง ทำนายฝันว่าจะหมดเคราะห์ที่ป่วยก็จะหาย หรือจะได้พบกับโชคลาภทางไกลในไม่ช้า ช่วงนี้คุณไม่ควรจะเข้าไปรับทำอะไรใหม่ๆที่เสี่ยง สุขภาพจิตคุณไม่ค่อยดีนัก ผ่อนคลายบ้าง คุณมักจะถูกนินทาใส่ร้ายอยู่เสมอ ความรัก มีคนที่มีอายุมาชอบ หรือเข้ามาพูดคุยกับคุณเยอะ ดูท่าแล้ว คุณจะมีใครในใจแล้ว คู่รักที่คบกันมานาน ถึงเวลาแล้วที่จะได้ประกาศฤกษ์ดีเสียที คนที่เคยทะเลาะกัน หรือหึงหวงกันอยู่จะดีขึ้น และกลับมารักใคร่กันดีกว่าเก่า ดวงการเงินการงาน จะมีปัญหาเรื่องการประสานงานกับคนสนิทหรือคนข้างนอก แต่ก็จะฝ่าฟันไปได้ แค่ใช้ความพยายาม คุณมีดวงจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาล เสียเงินเสียทองไปกับเรื่องคดีความ ใครที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ยิ่งมีโอกาสไขว่คว้าหาผลประโยชน์ได้มาก แต่ต้องขนขวายด้วยตัวเองด้วย เลขเสี่ยงโชค สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สามสี่ หนึ่งสี่ศูนย์ ศูนย์สามสี่ สี่สามสี่ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ